เอ๊ะคุณตามาอีกแล้ว มาตัดมาแต่ตัดหญ้าบอกคุณตา <laughs> รถไฟมานั่น <laughs> รถช่างมาแล้วไปแล้วไปหารถช่างแล้วไปหาช่างแล้วโอ้ยโอ้ยเรียนไว้เดี๋ยววิ่งโอ้ยโอ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่เดี๋ยว เก็บดูคุณแม่ก่อนแล้วก็กวด ใบหญ้าออก ให้สะอาดเล็กน้อยแล้วค่อย เอาอาหารให้นะครับ ต้องขออนุญาต
ดูช้างน้อย ดูช้างน้อยค่ะ
เดี๋ยวที่ยัง น้อยทำอะไร
ช้างน้อยจะหักไม้ ช้างน้อยจะหักไม้แล้วค่ะ <laughs> สิรุดละได้นั่น
ตกมัน เอา ตกมันแล้ว เดี๋ยวห่อหนึ่งขึ้นมากินกัน เสือมิงรักมากดิ
<laughs>
เอา
มิ่งขโมยสับปะรดคุณแม่มาบ่
ยกยก ยกยกขา เออ
เหมือนฝ่าวแห้งนั่นน่ะนะฝ่าวแห้ง
ไปได้ละบัด ดุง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 ไปเลย ยางดุงดุงมาทางไหนเดี๋ยว พ่อเปาขออนุญาตรถเข็นไปที่อันนี้
<laughs> แล่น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 บ่ทันบ่ทันพ่อเปาเด้บ่ทันพ่อเปาเด้มิ่ง <laughs> เอ๊ะเป็นหยังนอกคือบ่ไปคือบ่ไปนำพ่อเปา เอ๊ะ เว้น มีเสียงพร้อม ไปซ้ายสิไปซ้าย ไปหาแม่ดีกว่า ไปหาแม่ผมดีกว่าครับ <laughs>
ฮะ
โอ้โหอยากไปซื่อๆนี่ล่ะ
ไปเล่นใกล้บ่
ไกลๆ สงสัยหมิงสิไปไกลๆค่ะ
ขาดก่อน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นิ่ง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  พี่ มามามา มามามาเร็วมาเร็วมาเร็วเออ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  มาพี่พี่ พี่พี่พี่
เสียงว่าเป๋าทางใดน้อ
ทางพี่ทางพี่ มามาเฮ้ยเออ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 
ไป
มามามา เออ เดี๋ยวยินเสียงอื่นมาเลยว่ะ
ได้ยินเสียงเอิ้นไปเลยบ่
เดี๋ยวเราขาด เดี๋ยวยินเสียงอื่นนี่เรียนเรียนหัน
นั่นแหละคุณตากับคุณยายมาแล้วนั่น
ไม่ใช่อยู่เลย
เอ้าคุณยายไปไส ฮะ
เนี่ยหาหมอ
เอาติ ไปหาหมอบังเหิง
ขึ้นเลย กลับเรื่องขึ้นเลย
แม่นบ่
เฮ้ย
เสียงเสียงคุณตา
เฮ้ยเฮ้ย เสียง
เสียงรถคุณตามาแล้ววิ่ง เสียงรถคุณตามาวิ่ง เอ๊ะคุณตามาอีกแล้ว มาตัดมาแต่ตัดหญ้าบอกคุณตา
เอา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  เฮ้ย โอ้ยจอย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาไม่ได้ไม่ได้เอาพี่เอาพี่เก็บมีด
โอ้ยหน่อ ขี้ดื้อ
นี่รถนี่รถเดี๋ยวเดี๋ยว
หยุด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 
เอาพี่
ว้าจอดแล้วจอดแล้ว
มิ่งบอกว่า เอาคือไปเห็นคุณยาย
คุณยายไปใส่ครับ
คุณยายไปหาหมอหาหมอแต่เมื่อคืนครับหมอนัด หมอนัดไปตรวจสุขภาพ
อ๋อ คุณยายนัดหมอใช่ไหม
เดี๋ยวขาดก่อนทำความสะอาดก่อน
เฮ้ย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 ยังวะยังวะอุ๊ยตามคุณตา
เออ
ตามคุณตา
เออ เออ รถช้างไม่เกี่ยวรถช้างมาจับไปก่อน
เฮ้ยรถช้างมาแล้ว เป่าเป่าขวดขวดน้ำขวดน้ำ
เดี๋ยว
รถไฟมานั่น รถช่างมาแล้ว โอ้ยมิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ผมขึ้นน้ำนะครับจอดกันครับโอ้ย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 
ไปไปไปหาเมียก่อนอย่าไปกวนเพื่อน
เออไปหาแม่ไปหาแม่ไปหาแม่ เอ้ย อุ้ย ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเอื้อเอื้อเอื้อเดี๋ยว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 เพื่อน อืมเป็นไรสองแม่ลูกนี้เป็นไร
ครับรอละ
เนี่ย สองแม่ลูกนี้เป็นอะไร
โอ้เห็นเห็นรถช่างมาจะวิ่งเลย
<laughs>
เอาเอาเอา
ไปแล้วไปแล้วไปหารถช่างแล้วไปหาช่างแล้ว โอ้ยเรียนไม่เดี๋ยววิ่งโอ้ยโอ้ย เป็นอย่างนั้นโอ้ยวิ่ง
หยุด
<laughs> คิดหอดสร้างหัววิ่งคิดหอดสร้างหัว โอ้ย
มาดิมาดิ
เอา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 
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อยากเล่นกับสร้างเนาะ
ไป
เล่นน้ำผมนะครับ
เดี๋ยวมาเลี้ยงซะมีละหาเพื่อนเรียนหาเพื่อนเรียนแล้วมัน มาพี่ มามาอย่าไปกวนเพื่อนเร็วๆเพื่อนจะไปเฮ็ดงานหรือบ่แล้ว
เมื่อนั้นผมก็แล่นตามนี่แหละครับแม่นบ่ เมื่อนั้นผมก็แล่นตามแหละครับ
อ๋อ ตำรวจได้ป่า มาพี่
โอ้ยดอกปุ่นโอ้ยโอ้ยดอกยังยังยัง ยัง
เอายังสิไปหาเพื่อนอีก
ยังห่วงอีก <laughs> สิซอยสิซอยอันเพิ่นเฮ็ดงานติมิง
เอ้ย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 
บ่ต้องลูกบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
ไป
<laughs> บ่ต้องเพิ่นบอกว่าบ่ต้องมิงเพิ่นบอกว่าบ่ต้อง
เพิ่นว่า มันสิบ่แล้วง่ายเพิ่นว่า
มิงสิซอยป่วนนี่แหล้ว <laughs> เอ้ยสากหน่อยแหม
ไป
เอ้ยนะ
เบียดเงี้ยแหละไป ไป
แล่นแล่นบ่บ่พาแล่น
เออเออวิ่งวิ่งพี่วิ่ง
บ่สนเพิ่นล่ะ
อุ้ยสีแดงไปทางผู้เดียวมันหางหางเตรียมแล้วเบิ่งหางเบิ่งหาง
<laughs>
หางยกขาแล้วไป
มาอีกแล้วคันหนึ่งมอเตอร์ไซค์ <laughs> เออ
เออควรสร้างแต่เสาเล่มนี่เอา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 เออ
ปวดช่างแต่เช้าเลยเฮ้ย
โอ้ แรงคิดยังไงตัว ตายตายตาย นี่ เอา เอา เอาถอยถอยถอยเลย ถอยก่อนถอย
มาอีกแล้วสั่งมาอีกแล้วมิ่ง
ถอยเออ เอา
เอ๊ะเอ๊ะเป็นหยังวะ
แห้งวะ
<laughs> ระวังเด้อระวังเด้อพ่อเปาเด้อ กินมันเจียว
โอ้ คิดว่า กินมันแก้วคือเลย โอ้โหสุดยอดมาก
เห็นมือเพิ่น เออ คุณแม่ก็โยกซ้ายโยกขวาอยู่นี่อ่ะ
กักไว้
ยกขาหน้ายกขาหลังอยู่นี่ล่ะคุณแม่ก็ได้ คุณแม่เต้นบ่ฮึพ่อเปา
สามสายแล้ว
คุณแม่เต้นบ่
เนี่ย
โอ้ เพิ่นน่ะยกขาหลังพร้อมว่ะ
เอา เอา ปวดหัวก่อน
ป่วนมากเลยวันนี้มิ่งวิ่งรับช่าง
ตอนรับ
<laughs> วันนี้มิ่งรับช่าง
เจอทางไว้เลย ไปออกไปได้ยังไง
ไปไปแล้วพ่อเปาพ่อเปาวิ่งไปแล้วไปแล้วเด้อ
เออ
วิ่งจะไปใส่ ไปอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เด้อสิล้มได้มอเตอร์ไซค์นั่นโอ้ย มาอีกแล้วกันหนึ่ง
บนบ้านเลยมันนี่
อุ้ย
บ่ต้องบ่ต้องถอย เห็นข้าวโพดฟางมันแก้วถิ่มเลย
โอ้ยกินข้าวโพดไปขอกินข้าวโพดน้ำซังนะมิ่ง
ไปมันนี้ได้แล้ว
โอ้ย
โอ้ได้ได้กินข้าวโพดเราไปเลยมันนี่
โอ้ ย ไปขอข้าวโพดน้ำพอสั่งนะคะนี่
โอ้
โอ้มิ่งไอ้มิ่งเพิ่นเอา
คุณ คุณโอ้ยเฮียเฮีย
เฮียแล้วเฮียแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บแฮะเจ็บ
โอ้ยเหี้ย เหี้ย
เดี๋ยวมันบ่แม่นมันเกี่ยวด้วยนั่น เอ้า
โอ
เออ้
ยเนาะ
เพิ่นนึกว่านี่มันเกี่ยวนี่ไปเหยียบมันเตีย
อืม
ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ลากันแล้วครับสวัสดีครับ